ไม่ว่า pattern แบบเสื้อผ้าของท่านจะซับซ้อนเพียงใด โปรแกรมสามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้ โดยการใช้เครื่องมือที่ใช้งานง่าย เป็นเมนูภาษาไทย ขั้นตอนการทำงานที่สะดวก ซึ่งเรามีทีมงานที่มากประสบการณ์ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับท่าน โปรแกรม สร้าง pattern เสื้อผ้า มีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการสร้าง pattern เช่น การสร้างจากการแก้ไขสัดส่วน สร้างจากตารางสูตรที่โปรแกรมมีให้ สร้างจาก pattern ต้นแบบ สร้างจากเครื่องมือสร้างเส้นอัจฉริยะ เพื่อให้ตรงตามความต้องการของช่าง pattern ที่มีความต้องการหลากหลายวิธีในการสร้าง pattern ตามความถนัดของแต่ละท่าน มีรูปแบบเส้นโค้งอัจฉริยะหลากหลายแบบให้เลือกใช้เพียงแค่กำหนดจุด 3 จุดเท่านั้น โปรแกรมจะสร้าง เส้นโค้งให้อัตโนมัติ และคุณสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระอีกด้วย โดยมีเครื่องมือสร้างตะเข็บ มุมของ pattern รูปแบบต่างๆ ลูกไม้ จีบ เกล็ด และกำหนดการยืดหดของผ้าแต่ละชนิด มีเครื่องมือการวัดสเปคหลายแบบ และโปรแกรมจะทำการเก็บข้อมูลลงตารางสเปคให้เพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไป มีเครื่องมือในการเปรียบเทียบ pattern 2 ชิ้น เพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระ มีมาตรฐานในการต่อพ่วงกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้า pattern และเครื่อง plotter สามารถที่จะต่อเชื่อม เข้ากับ เครื่อง plotter หรือเครื่องตัดสติกเกอร์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ส่วนโปรแกรมการ เกรดไซส์มีเครื่องมือในการย่อขยายไซส์แบบสมบูรณ์ สะดวกในการย่อขยายไซส์ เช่นการย่อขยายไซส์แบบอัตโนมัติ หรือการย่อขยายไซส์ตามไซส์สเปค การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนเท่าๆกัน การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากัน การคัดลอกค่าเกรด การย่อขยายไซส์โดยตรงหลังจากการนำ pattern เข้าระบบ มีเครื่องมือคัดลอกค่าเกรดไปยังตำแหน่งอื่น ๆ ที่ต้องการ ซึ่งทำให้การย่อขยายไซส์ง่ายและสะดวกขึ้น สามารถที่จะโยกย้ายข้อมูลจาก pattern ต้นแบบไปยัง pattern ชิ้นอื่น ๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่าง อัตโนมัติ ส่วนโปรแกรมการวาง mark โปรแกรมจะตั้งค่าวางแบบอัตโนมัติที่สามารถจะช่วยให้คุณสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ผ้าได้ดีขึ้น ประหยัดวัตถุดิบ และเวลาในการวาง mark ได้มากขึ้น สามารถทำงานอัตโนมัติได้ตลอดวันตลอดคืน โดยไม่ต้องมีผู้ควบคุม อีกทั้งโปรแกรมยังสามารถเข้าได้กับ Garment CAD ชั้นนำได้ทุกระบบ เสร็จแล้วเราก็สั่งเครื่อง plotter หรือเครื่องตัดสติกเกอร์ได้ทุกยี่ห้อ เครื่องมันก็จะวาดตาม ที่โปรแกรมวางอัตโนมัติ สนใจเรียนฟรี เราสอนทั้ง pattern เสื้อชายเสื้อหญิงให้ ฟรี สอนให้นอกสถานที่ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดใดของประเทศไทย ทั่วประเทศ สนใจติดต่อ 0853590250 โปรแกรมสร้าง pattern หรือออกแบบ pattern เสื้อผ้าในคอมพิวเตอร์ เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้สร้างลายเส้นและแยกชิ้นส่วนแบบตัดแทนการใช้มือวาด มีขึ้นมานานแล้ว และมีการพัฒนาระบบประมวลผลของโปรแกรม รวมถึงเพิ่มฟังก์ชัน และโมดูลต่างๆ ให้รองรับการใช้งานได้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ผู้ใช้โปรแกรม ซึ่งจำเป็นต้องสร้าง pattern หรือแบบตัดด้วยมือเป็นอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งจะทำให้สามารถพิจารณารูปแบบของ pattern และเลือกใช้ลักษณะลายเส้นที่สร้างจากโปรแกรมได้อย่างเหมาะสม หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าโปรแกรมจะทำงานแบบอัตโนมัติ ผู้ใช้ไม่ต้องเป็น pattern เลยก็ได้ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ขออธิบายเปรียบเทียบว่าโปรแกรมจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนมือของเรา ผู้ใช้จะทำหน้าที่เป็นสมอง พิจารณาความถูกต้อง และเพิ่มเติมความสวยงามตามทักษะที่มี ดังนั้นถ้าสมองไม่สามารถพิจารณาได้ มือก็ไม่สามารถสร้างผลงานได้เช่นกัน ในทางกลับกัน หากสมองมีทักษะสูง มือก็สามารถทำผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อดีของโปรแกรมสร้าง pattern โปรแกรมจะช่วยช่าง pattern เนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้น การย่อขยาย pattern ทำได้ง่ายขึ้น ลดปัญหาการจัดเก็บ pattern ช่วยลดเวลาการวาง mark และปริมาณการใช้ผ้าได้ดี หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ประหยัดผ้ามากขึ้น ต้นทุนลดลงกำไรของท่านก็จะเพิ่มขึ้น เราสอนให้ท่านฟรี สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0853590250 เราสอนให้ท่านถึงที่โรงงาน หรือสถานที่ของท่าน โรงงานที่มีปริมาณการผลิตปริมาณมากจะเห็นผลส่วนนี้ได้ชัดเจน อีกทั้งในปัจจุบันมีการพัฒนาโมดูลเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการทำงานออกแบบ 3D Fitting และสามารถออนไลน์ผ่านระบบ network หรืออินเทอร์เน็ตคุยกับลูกค้าได้ทันทีอีกด้วย วิธีการสร้าง pattern ในโปรแกรม การสร้าง pattern ในโปรแกรมมีวิธีการแตกต่างจากการสร้าง pattern ทั่วไป เนื่องจากระบบของโปรแกรมถูกออกแบบให้คิดและทำงานอย่างช่าง pattern มืออาชีพ ดังนั้นวิธีการสร้าง pattern ในโปรแกรมจึงเป็นอิสระและง่าย ไม่มีสูตรคำนวณ แต่มีหลักการข้อบังคับในโครงสร้าง pattern ซึ่งมีอยู่ในโปรแกรมให้เลือกใช้ ขั้นตอนการใช้โปรแกรมที่นิยมทำกันมากในโรงงานการเมนต์คือออกแบบ pattern ด้วยมือ และจึง digitize เข้ามาในโปรแกรม สาเหตุเนื่องจากการสร้าง pattern บางขั้นตอนจำเป็นต้องทดสอบบนกระดาษ จึงจะเห็นลักษณะของชิ้นงานทำให้นิยมสร้าง pattern ต้นแบบด้วยมือ ให้เสร็จสมบูรณ์ แล้วจึงนำเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยการสแกน หรือเรียกว่า digitize